ต้นกวักมรกตให้โชค 4 งวดติดสำหรับเรื่องราวของต้นกวักมรกตที่ตั้งอยู่หน้าร้านขายของชำของนางเทียนบุญญาพรอายุ 55 ปี พักอยู่ที่ตำบลบ้านฉางอำเภอฉางจังหวัดระยอง บริเวณข้างสวนสุขภาพเมืองบ้านฉาง โดยนางเทียนบุญญาพรเจ้าของร้านชำเล่าว่าหลังจากที่เป็นข่าวเกี่ยวกับต้นกวักมรกตต้นไม้มงคลที่ชาวบ้านทั่วไปนิยมปลูกเพื่อเรียกทรัพย์กวักโชคกวักลาภเข้าบ้าน ซึ่งหน้าร้านของตนนั้นก็ได้ปลูกไว้นานแล้วก็ให้โชคมาตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกติดกันจำนวนถึง 4 งวดแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาหลังจากออกข่าวไปปรากฏว่านักเสี่ยงโชคต่างนำภาพข่าวไปตีเลขต่างๆ นานา และหลานสาวของตนที่อยู่ต่างจังหวัดโทรมาบอกเห็นเลขป้ายติดอยู่ที่กระถางต้นกวักมรกตก็ไปซื้อเลขปรากฏว่าออกตรงๆได้เงินรางวัลกว่า 60,000 บาท ก็รวมถึงคนที่รู้จักพอทราบข่าวก็นำไปซื้อตามกันหลายคน หลังจากที่ถูกหวยก็เดินทางมาบอกตน รวมทั้งคนที่รู้จักทราบข่าวก็นำไปซื้อกันหลายคน หลังจากที่หวยออกก็เดินทางมาบอกว่าซื้อตามและถูกจริงๆ ส่วนตนก็นำลักษณะของดอกที่ขดไปซื้อ ส่วนต้นกวักมรกตนิยมนำมาปลูกภายในบริเวณบ้านเพราะถือว่าเป็นไม้มงคลช่วยเรียกทรัพย์ ส่วนการดูแลรักษายังเลี้ยงง่ายเพราะไม่ต้องรดน้ำบ่อย ต้นไม้ชนิดนี้จึงดูมีมนต์เสน่ห์เรียกทรัพย์ดึงดูดโชคเข้าบ้าน จนกลายเป็นต้นไม้ที่มีคนนิยมปลูกเป็นจำนวนมากในปัจจุบันนั่นเองนะครับ